ครับผมน็อค Channel ครับมื้อนี้ก็ มาพบพ้อกัน ในรายการ นิทานซีเรียสEP 2 EP แรกเปิดตัวไปแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ EP 2ได้นิทานที่ชื่อว่า ก๋วยเตี๋ยวคนจน <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามันเป็นจังไดก๋วยเตี๋ยวคนจน ก็คือต้นทุนชีวิตของแต่ละคนนะครับเนาะมันก็ บ่ซ้ำกันเนาะ บางคนก็เกิดในครอบครัวที่มีฐานะ คือจังเด็กน้อย คนที่สิเว้าต่อไปนี่ก็คือ เขาก็เกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนนะครับเนาะ เขาก็เลยอยากกินหยังอยากได้หยังเขาก็ต้องดิ้นรน หาด้วยตัวเอง คือว่าเดือดร้อนพ่อแม่ก็บ่ได้ครับพ่อแม่ก็เป็นหนี้เป็นสิน คือมีอยู่มือนึงครับเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวร้านนั้น แซ่บครับแซ่บในความทรงจำของเด็กน้อยคนนั้นก็คือ ที่เคยกินมากก็คือก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นแซ่บสุดแล้วที่เขาเคยกิน เขาก็เลยอยากกลับไปกินอีก แล้วเฮ็ดจั่งใดบ่มีเงินซื้อก๋วยเตี๋ยว เขาก็เลย ไปหาเก็บขวด สมัยนั้น ไอ้4 ขวด ได้บาทหนึ่งนะครับ เขาหาเงินให้ได้5 บาทเขาต้องหาขวดให้ได้20 ขวด เขาก็ ออกจากบ้านไปหาเลาะเก็บขวดนะครับ น้ำห้วยน้ำอิหยังเขาก็ ไปหาเบิดละ พอได้ขวดมาครบปั๊บ เขาก็เอาไปแลกมาเป็นเงิน พอได้เงินเขาก็แล่นเขาร้านก๋วยเตี๋ยวเลยวันนี้ด้วยความ อยากกิน <laughs> ไปปั๊บเขาก็สั่ง ถ้วยธรรมดาครับธรรมดา5 บาทพิเศษ7 บาท ในยุคนั้นนะครับเนาะถือว่าแพงครับ ถือว่าแพงมากๆก็ เขาก็ได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาก็มานั่งปรุงกิน เขาก็กินด้วยความอร่อยอร่อยสมกับที่เขาเมื่อยไปหาขวดหาหยังมาครับเนาะ เขาก็ซดจนน้ำซุปแทบสิเบิดแล้วครับกับเหลือลูกชิ้นอยู่อีก2 ลูก ก็เพิ่นว่ามี คน อายุรุ่นเล่าเข้าเดียวกันนะครับเด็กน้อยรุ่นเล่าเข้าเดียวกันแต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือ เขา คือเด็ก เกิดอยู่ในตระกูลที่ มีเงินมีทองแดเนาะครับเนาะในหมู่บ้าน <coughs> ก็เลย เขาก็มาพร้อมลูกสมุนเขา4 คน มาเขาก็เขาไปสั่งรถเขาก็เอาพิเศษแล้วก็เอา ธรรมดาให้ลูกสมุนเขาหั่น4 ถ้วย ก็พอเขาสั่งก๋วยเตี๋ยวเสร็จปั๊บนะครับ เขาก็ย่างออกมา เขาก็มาชะโงกเบิ่ง ไอ้ถ้วยก๋วยเตี๋ยวของอันเด็กน้อย ที่คนนั้นที่นั่งกินอยู่ก่อนหั้นครับ เขาเห็นว่าเด็กน้อยนั้นซดจนน้ำซุป เหลืออยู่ประมาณ 2 ช้อน เขาเห็นแบบนั้นเขาก็เลยทักขึ้นว่า โอ้ย ถ้าสิกินปานนั้น คือบ่กัดกินถ้วยโลด พอเขาเว้าแบบนั้นปั๊บก็ไอ้ลูกสมุนของเขาก็คือ พากันหัวเราะนะครับเนาะ หัวเราะ เฮ็ดให้เด็กน้อยคนนั้นนะครับ เกิด ความอับอายนะครับเนาะ จน น้ำตาคลอ น้ำตาคลอครับ ย่างคอตกออกจากกัน ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ก็รู้สึก เสียใจ ได้นิดหน่อยนะครับ พอเขาย่างไปได้สักพัก เขาก็คิดขึ้นได้ว่า เอ้า เฮาบ่ได้ด้อยกว่า เขานะ ไอ้คน ที่เป็น ลูกคนรวยนั่นก็คือไปผลาญเงินแม่มา เอามาเลี้ยงหมู่ แล้วก็ พวกสี่คนหั้นก็คือ แค่เป็นคนมาเกาะกินซื่อๆ ถึงแม้เฮา สิเป็นคนที่ไปเก็บขยะ เก็บอิหยังมาแลกเป็นเงินแล้วก็มาซื้อก๋วยเตี๋ยว แต่เฮาก็ภูมิใจตรงที่เฮา บ่ได้ เดือดร้อนพ่อแม่ครับ เฮาก็หาด้วยตัวเอง เด็กน้อยคนนั้นก็เลย เกิดความภูมิใจขึ้น แล้วเด็กน้อยคนนั้นก็ เขาก็ ตั้งใจว่า เขาสิเฮ็ดดี เขาสิบ่เว้าดูถูกผู้ใด พอซ่อยเหลือผู้ใดได้ เขาก็สิเฮ็ด ตามกำลัง ตามที่เขามี เขาสิบ่เป็นคนดูถูกคน แล้วก็นิทานเรื่องนี้ ก็สอนให้ฮู้เนาะครับเนาะว่า คนเฮาถึงแม้ สิด้อยค่าในสายตาคนอื่นเนาะ สิ่งที่เฮาเฮ็ด แต่ก็ มันก็มีความภูมิใจเล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่ในหั้นครับ ก็เลย เอามาเว้า เอามาแชร์สู่ฟัง อ้อ ก็สำหรับอัน ตัวละครที่ เว้ามาหั้นเนาะครับเนาะ ก็คือเป็นตัวละครที่ เป็นเรื่องสมมุติขึ้นนะครับ บ่ได้ มีตัวตนจริงอยู่ในโลกนี้นะครับ เป็น แค่ตัวละครที่สมมุติขึ้นมานะครับเนาะ ครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนละครับ เพราะว่าคน เว้านิทานนี่ก็ คือสิมีตัวตนในโลกนี้ ไปแล้ว